สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ร่วมขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ยกระดับคุณภาพการศึกษา ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้ เราไปด้วยกัน มุ่งสู่การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ 1. โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่จังหวัดราชบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการดูแล และพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา พัฒนาสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ผู้ปฏิบัติงานด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย ให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีคุณภาพตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ พัฒนาเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ บูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนให้สอดคล้องตามบริบทของพื้นที่ ด้วยการพัฒนาระบบการเรียนรู้ การนำครอบครัวและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม การพัฒนาและส่งเสริมพหุปัญญา การพัฒนาทักษะชีวิต และการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ 2. โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ และมีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และบ้านเมือง รวมทั้งพระราชกรณียกิจของบูรพกษัตริย์ไทย และพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนคนไทย ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมการเรียนรู้แบบนวัตวิถี ปลูกจิตสำนึก สร้างความภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง และการสร้างโอกาสในการทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีให้ผู้เรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรม ส่งผลให้เกิดการพัฒนาสังคมและประเทศอย่างยั่งยืน และความมุ่งมั่นการพัฒนาการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีได้บูรณาการการทำงานด้านการศึกษาร่วมกับองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม สร้างเครือข่ายความร่วมมือการจัดการศึกษา พัฒนาการศึกษา และนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ โดยจัดตั้งสมัชชาการศึกษาจังหวัดราชบุรี เพื่อพัฒนาการศึกษาให้ไปในทิศทางที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาระดับจังหวัด ตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ในสถานการณ์ปัจจุบัน 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านโรงเรียนในโครงการกองทุนเพื่อการศึกษา โดยมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 เป็นหลักในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน 2. ด้านการเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ราชบุรี Zero Dropout โมเดลต้นแบบพื้นที่นวัตกรรมการเรียนรู้ตอบโจทย์ชีวิต ให้เด็กทุกคนไม่หลุดจากระบบการศึกษา โดยมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเป็นหลักในการดำเนินงาน ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมผลักดันโครงการ Zero Dropout เด็กทุกคนต้องได้เรียน 3. ด้านศูนย์การเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ มีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้บริการทางวิชาการ พัฒนาบุคลากรครู ส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนอย่างรอบด้าน 4. ด้านการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีคุณภาพสูงระดับจังหวัด โดยมีสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดราชบุรี เป็นหลักในการขับเคลื่อนอาชีวะ เรียนดี มีความสุข สร้างรายได้ระหว่างเรียนผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ทั้งระบบทวิภาคี การยกระดับฝีมือ Upskill Reskill การสร้างผู้ประกอบการ และการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้น เพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนอาชีวศึกษา 5. การพัฒนาการจัดการศึกษาประถมวัย มีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี เป็นหลักในการขับเคลื่อน โดยบูรณาการการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน ส่งผลให้เด็กประถมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน มีคุณภาพตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กประถมวัยแห่งชาติ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี มุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบาย ด้วยหลักแนวคิดร่วม การบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน จับมือไว้ เราไปด้วยกัน ราชบุรีวันทีม สู่การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต สร้างคุณภาพให้แก่ผู้เรียน และสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา